สวัสดีครับ พบกับ Zero to Graphic สอนกราฟิกจากศูนย์ถึงร้อยอยู่กับผมพี่กบ Zero to Graphic นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างตัวอักษรเอฟเฟกนะครับผมตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผม โดยใช้โปรแกรม Illustrator นะครับในการทำงานนะครับผม โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นแรกก็คือเราใช้เครื่องมือ Type Tool นะครับในการสร้างตัวอักษรขึ้นมาก่อนนะครับผม ก็สามารถพิมพ์ตัวอักษรได้ตามที่ชอบใจได้เลยนะครับ ก็แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับตามที่ต้องการได้เลยนะครับผม อ่า ตัวนี้เราจะต้องทำการใส่เอฟเฟกต์ กับตัว Appearance Panel นะครับผมสังเกตว่าผมก็จะมีเอฟเฟกต์หลาย ๆ ตัวที่มีการซ้อนกันอยู่นะครับผม ก็จะเห็นว่าถ้าเราซูมเข้าไปก็จะเห็นว่าจะมีตัว fill นะครับที่เป็นสีดำแล้วก็มีการเยื้องกันเพื่อให้มันดูเป็นเหมือนเงานะครับ แล้วก็มีคล้ายๆ stroke นะครับตัวนี้แต่ว่าเราจะเป็นการเพิ่มความหนาให้กับ fill เข้าไปแทนนะครับผมก็จะใช้เอฟเฟกที่เป็น offset path เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีอ่าตัวนี้นะครับผมที่มันเหมือนเป็นมิติขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการใส่ตัว เอฟเฟก transform ให้กับตัว offset path หรือว่าตัว fill อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็จะมีไอตัวที่ด้านล่างเป็นเหมือนเงาตัวนี้ก็จะเป็นการใส่ ทำให้ตัว fill ที่เป็นสีดำตัวนี้มันเบลอนะครับ โดยใส่ filter blur เข้าไปนะครับผม โอเคอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมทำการ reset ตัวเอฟเฟกต์พวกนี้ออกไปก่อน ก็กดตรงนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่รู้วิธีการเปิดตัว Appearance Panel ขึ้นมาก็มาที่เมนู Windows แล้วก็ติ๊กนะครับตรง Appearance ตรงนี้นะครับผม โอเคอ่าทีนี้ผมจะกดปุ่ม Clear Appearance เพื่อให้ Clear Effect ทั้งหมดที่ผมใส่เข้าไปนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสี นี้ก่อนอาจจะได้ดูง่ายๆ โอเคอ่าขั้นแรกเราจะใส่สีเข้าไปก่อนนะครับผม เวลาที่เราจะทำงานกับตัว Appearance Panel ตัวนี้เราต้องคลิกเลือกตัว Object ที่เราทำงานด้วยตลอดนะครับ ไม่งั้น เวลาที่เราใส่คำสั่งอะไรเข้าไปนะครับ มันก็จะไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับผมดังนั้นเราต้องดูด้วยว่าเราเลือกตัว Object ที่เราจะใส่ Effect เข้าไปไหมนะครับผม วิธีการแรกก็คือให้เรามองมาด้านล่างตัวนี้จะมีปุ่มนะครับ ตัวนี้จะชื่อว่า add new fill ก็คือจะเป็นปุ่มเอาไว้ใส่สีให้กับ Object ของเรานะครับ หรือว่าตัวอักษรของเรานะครับ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บสังเกตว่าโปรแกรมเขาก็จะมี layer ที่ชื่อว่า fill ตัวนี้ขึ้นมา ก็จะเป็น layer ที่เอาไว้ใส่สีนะครับ พร้อมกับ layer stroke ก็คือเอาไว้ใส่เส้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้สังเกตว่า stroke มันจะเป็นแบบ no color หรือว่า none ก็คือไม่มีสีนะครับ ตัวนี้ก็ปล่อยไว้นะครับผมให้เรามาที่ layer fill ตัวนี้นะครับ ตอนนี้สังเกตว่ามันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นสีขาวนะครับผมอ่า เราก็จะได้ตัวอักษรสีขาวแบบนี้นะครับผม หรือว่าเราจะเลือกเป็นสีขาวตั้งแต่ที่แรกเลยก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค ต่อไปก็คือเราจะใส่ ตัว stroke นะครับ แต่ว่าแทนที่ผมจะใส่เป็น stroke ผมจะใช้ใช้วิธีการใส่ fill เข้าไป แล้วก็เพิ่มความหนาของ fill เข้าไปนะครับ โดยการ duplicate layer fill ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ ขั้นแรกก็คือคลิกที่ layer fill แล้วก็มากดที่ปุ่มตัวนี้นะครับผม ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะขึ้นคำว่า duplicate selected item นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่า สังเกตว่าโปรแกรมก็จะ duplicate ขึ้นมา หนึ่ง อันนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนสีที่อยู่ด้านล่างนะครับ สังเกตตอนนี้มันมี fill สองอัน ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสี แดงเลือดหมูนะครับผมโอเค หรือว่าถ้าใครชอบสีอื่นก็เลือกได้ตามใจชอบได้เลยนะครับผม ทีนี้สังเกตมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าไอ้ fill ตัวเนี้ยมันอยู่ด้านหลังตัว fill ที่เป็นสีขาวอยู่นะครับ เพราะว่ามันมียังมีไซส์ที่เท่ากันอยู่ ขั้นตอนต่อไปคือผมจะทำการทำให้มันหนาขึ้นนะครับ โดยการใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับผม ขั้นแรกก็ต้องเลือก Layer Fill ตัวนี้ก่อนนะครับผมมาที่ปุ่ม Add New Effect นะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเลื่อนมาตรงคำว่า Path นะครับผม แล้วก็เลือกเป็น Offset Path นะครับผมเป็นคำสั่งในการทำให้ตัว fill นะครับหรือว่า path มันหนาขึ้นนะครับผมก็คลิกเข้าไปปุ๊บ อ่าแล้วก็กรอกเข้าไปตรงช่อง offset ตัวนี้นะครับผมหรือว่าจะเอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็ใช้ scroll เลื่อน นะครับตัวเลขขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับผมในที่นี้ผมต้องการประมาณ สิบห้า พิกเซลนะครับแล้วก็ ผมจะมาปรับตรงช่องจอยตรงนี้เป็นแบบราวนะครับ เพื่อให้มุมนะครับของตัว offset path ของเรามันมีมุมที่มันเป็นมุมโค้งนะครับผมก็เลือกเป็นราวสังเกตว่ามันก็จะเป็นมุมโค้งแบบนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวสัก ยี่สิบอ่าประมาณนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครชอบใจไซส์อะไรก็ปรับได้ตามใจนะครับผมจากนั้นก็กดโอเคนะครับผม ถ้าถ้าของใครไม่ได้ preview ก็ติ๊กตรง preview ตรงนี้นะครับผม อ่าเราก็ได้ตัว stroke ที่เป็นตัวแรกนะครับ ต่อไปก็คือ อ่าผมจะทำการใส่นะครับตัวที่เป็นเหมือนตัวอ่า เหมือนตัวที่เป็นมีมิติขึ้นมานะครับ ผมจะทำการ duplicate ตัว layer fill สีแดงเลือดหมูตัวนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ โดยการคลิกเลือกแล้วก็มากดที่ปุ่ม ตัวนี้นะครับผม duplicate selected item นะครับผมคลิกเข้าไปปุ๊บโปรแกรมก็จะ duplicate layer fill ที่เป็นสีแดงเลือดหมูตัวนี้ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับผม จากนั้นผมจะทำการ คลิกเลือกตัว fill ที่เป็นสีแดงเลือดหมูด้านล่างนะครับ layer ด้านล่าง แล้วก็คลิกเข้าไป ทำการเปลี่ยนสีนะครับให้ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับผมหรือว่าตอนนี้มันไม่มีให้เราเปลี่ยนนะครับผมถ้าเราอยากปรับสีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะต้องเปิด Layer Panel นะครับที่ชื่อว่า Color ตัวนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อใช้ในการปรับสีให้ได้ตามที่ต้องการในที่นี้ผมจะปรับให้สีมันเข้มขึ้นนะครับประมาณนี้ สังเกตว่าตอนนี้สีมันเข้มขึ้นนะครับ เพื่อให้มันดูแตกต่างกับตัว fill ที่เป็นสีแดงเลือดหมูตัวนี้นะครับผม โอเค ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับ หรือว่าจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราต้องการสีอื่นที่ไม่ใช่สีแดงที่เป็นแดงเข้มแบบนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่ามันโดนไอตัว fill ที่เป็นสีแดงเลือดหมูบังไว้อยู่ ทีนี้เราจะมาใส่ให้กับ fill เอฟเฟกนะครับ ให้กับ fill ตัวนี้นะครับผมก็คลิกเลือกจากนั้นมาที่ add new effect นะครับผม แล้วก็มาตรงคำว่า distort and transform นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง transform นะครับผม คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง จากนั้น วิธีการใส่ทำให้ตัวอักษรมันเหมือนเป็นมิติหนาขึ้นมานะครับ ขั้นแรกก็คือให้มาตรงสเกลตรงนี้ มาที่ horizontal นะครับ แล้วให้เราปรับสเกลให้เล็กลงเป็น เก้าสิบเก้าจุดแปด นะครับผม ก็คือปรับด้านที่เป็น horizontal ให้เล็กลงนะครับ จากนั้นให้เรามาตรงคำว่า move นะครับ ให้เราปรับตรง vertical ตรงนี้เป็นหนึ่ง พิกเซลนะครับ เพื่อให้ตัว เอฟเฟกต์ มันทำการ move อ่าหนึ่ง พิกเซลนะครับ ลงมาด้านล่างหนึ่ง พิกเซลนะครับ ถ้าเป็น horizontal เนี้ยจะซ้ายขวา ส่วน vertical ก็คือบนล่างนะครับ ถ้าเป็นตัวบวกก็คือมันจะลงมาด้านล่างนะครับผม จากนั้นนะครับผมให้มองมาตรงคำว่า copy ตรงนี้นะครับผม โดยเราจะทำการให้ใส่ตัวเลขเข้าไปให้โปรแกรมมันทำซ้ำตัว เอฟเฟกต์ ที่เราเลือกตัวนี้นะครับผม ก็ลองพิมพ์เข้าไปหรือว่าใช้เมาส์คลิกแล้วก็ใช้ scroll ที่เมาส์เลื่อน เพื่อให้ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงได้นะครับผม อ่ะโอเค ก็สังเกตว่าเวลาที่เราปรับนะครับ ตัวนี้มันก็จะยาวขึ้นตามตัวเลขที่เราใส่เข้าไป ถ้าของใครไม่ preview ก็ติ๊กตรง preview ตรงนี้นะครับผม ในที่นี้ผมจะใส่ไปสัก สี่สิบห้า นะครับ ให้ได้ประมาณนี้ หรือว่าถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็ใส่ได้ตามชอบใจได้เลยนะครับผม โอเค อ่า เราก็ได้ อ่า เหมือนตัวหนังสือมันดูนูนมีมิติ แล้วสังเกตว่ามันจะนูนเข้าหา อ่า สมมติถ้าผมใส่เข้าไปยาวๆนะครับ มันจะค่อยๆแคบลงมาแบบนี้นะครับผม อ่า มันเหมือนกับทำให้ตัวอักษรมันค่อยๆพุ่งออกมาแบบนี้นะครับผม อ่า ส่วนความยาวนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมปรับให้สักประมาณ ห้าสิบ ประมาณนี้ก็ได้ จากนั้นก็กดโอเคนะครับผม อ่า ทีนี้มันมีเงานะครับผม ผมอาจจะทำการ duplicate ตัวสีที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับ fill ที่เป็นสีขาวขึ้นมาอันหนึ่งก็กดคลิกเลือกที่ fill ที่เป็นสีขาว กดปุ่ม duplicate selected item นะครับ ขึ้นมาหนึ่งอัน จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผม แล้วก็ผมจะย้าย layer Fill สีดำตัวนี้ลงมาให้มาอยู่ด้านล่างของทุกๆ layer ที่เป็น fill นะครับผมอตอนนี้พอมันอยู่ด้านล่างมันจะโดนพวก layer ที่อยู่ด้านบนบังไว้อยู่นะครับผมทีนี้ผมจะทำการเลื่อนให้มาอยู่ด้านล่าง โดยการใช้คำสั่ง Effect นะครับ Transform เพื่อให้มันย้ายตัว fill ตัวนี้ให้อยู่ด้านล่างนะครับเหลื่อมลงมาด้านล่าง ก็มาที่ Add New Effect นะครับ มาที่ Distort and Transform แล้วก็มาที่ Transform นะครับผม ให้เรามองมาตรงคำว่า Move นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า Vertical นะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปก็ค่อยๆเลื่อนนี่สังเกตว่า ตัวอักษรที่เราใส่เข้าไปมันจะเลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับผม โอเค อ่าในที่นี้ผมก็ใส่ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้ตัวอักษรนะครับ หรือว่า fill ที่เป็นสีดำมันจะเลื่อนลงมาด้านล่างแบบนี้ ทีนี้ผมจะทำการใส่เอฟเฟกต์เบลอเข้าไปเพื่อทำให้ตัว fill สีดำตัวนี้มันเบลอนะครับ มันจะได้เหมือนคล้ายๆกับ เงานะครับผมก็มาที่ add new effect นะครับ มาที่ blur นะครับผมแล้วก็เลือกเป็น Gaussian blur นะครับผม จากนั้นก็ ถ้าใครไม่ได้ติ๊กตรง preview ก็ติ๊ก preview ไว้นะครับ แล้วก็ปรับ ค่า radius ให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับผม ในที่นี้ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับผม สัก สิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็กดโอเค ทีนี้ สังเกตว่าตรงนี้มันดู แปลกๆนะครับ เอาอาจจะมีการไปปรับค่า ไปที่เมนู Effect นะครับ มาที่ Document Raster Effect Setting นะครับ ให้เราปรับ ตัวนี้นะครับ Add Allow Object ตัวนี้ให้เพิ่มขึ้นทีนี้ผมจะปรับเป็น สองร้อย พิกเซลนะครับผม อ่าเราก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้ตัว เงาของเรามันเบลอมากกว่านี้นะครับ ก็ อะไรหนามากกว่านี้นะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ offset path เข้าไปนะครับ เพื่อให้หนากว่านี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม หรือว่าถ้าต้องการแก้ไข ตัวเบลอนะครับ ให้มาคลิกตรงลูกศรตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะเปิด ให้เราเห็นว่าไอตัวที่ layer fill ตัวนี้มันจะมีการใส่ที่เราใส่เอฟเฟกต์มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขได้เลยนะครับผม ทีนี้ผมก็จะปรับให้เบลอขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเหมือนจะมีเงาที่อยู่ด้านหลัง fill สีขาวเล็กๆนะครับผม ผมก็จะทำการ duplicate นะครับตัวตัว layer fill สีขาวนี้ขึ้นมาก็กด ปุ่ม duplicate selected item นะครับ จากนั้นให้เลือก layer ที่อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสี ดำนะครับในที่ผมเปลี่ยนเป็นสีดำส่วนถ้าเราต้องการสีอื่นก็คลิกเลือกได้ตามใจนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีใส่ Effect Transform เพื่อปรับตำแหน่งเข้าไปนะครับ ก็มาที่ Add New Effect นะครับ มาที่ Distort and Transform แล้วก็เลือกเป็น Transform นะครับผม ผมจะคามาที่ Move นะครับ ก็ทำการปรับนะครับผมในที่นี้ผมจะปรับ เอาเมาส์คลิกแล้วก็ใช้ scroll เลื่อนเอาก็ได้นะครับผม ผมจะปรับ horizontal เป็น สี่ พิกเซล แล้วก็ vertical เป็น สี่ พิกเซลนะครับผม ให้เลื่อนไปด้านขวามือ สี่ พิกเซล แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง สี่ พิกเซลนะครับ ก็จะได้เป็นเหมือนเงาแบบนี้นะครับผมทำให้มีมิติเพิ่มขึ้นนะครับผม จากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับผมอ่าเราก็จะได้อ่าตัวอักษรเอฟเฟคนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ